โอ้ได้หัวเราะตั้งแต่เปิดคลิปเลยฮะ สวัสดีละอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีเช้าวันฝนตกฮะโอ้โหตกแต่เช้าเลยฮะเช้านี้ เช้าวันศุกร์แห่งชาติฮะ โอ้โห ตกหนักด้วยทุกคน ตกหนักก็ต้องไปฮะวันนี้ออกตัวช้าเนี่ยฮะ 7:22 น.แล้วตอนนี้ อุณหภูมิเช้านี้27 องศา โอ้โห ฝนตกเราก็ถ่ายฮะ วันนี้เอามุมกล้อง360นะ GoPro เนี่ยเอาถุง ครอบไว้อะ GoPro ก็อัดเสียงไปฮะ ไม่รู้เสียงจะเสียอีกหรือเปล่าเนี่ย พาชมบรรยากาศฮะ บรรยากาศที่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะจริงๆคนปกติเขาก็ไม่ถ่ายกันหรอกฮะฝนตก <laughs> แต่ผมชอบอะเฮ้ย วันนี้อาจจะสายได้นะเนี่ย วันนี้ก็มาพร้อมกับชุดกันฝนนะเต็มระบบอะวันนี้ ฝนทำอะไรผมไม่ได้ฮะแค่นี้ ไก่เช้าเอารถยนต์ไปไม่ได้ เอาไปก็เข้างานสายแน่นอนนะ เอ๊รู้สึกเย็นๆนะเนี่ย รู้สึกเย็นที่หรือว่าน้ำมันซึมเข้าไปวะ รู้สึกว่าชิวหมวกกันน็อกตัวนี้มันเป็นแบบใสนะทุกคน การรีดน้ำเอ้ยโอเคอยู่นะ น้ำเกาะอยู่นะแต่ว่า พอได้มองทางแบบว่าพอมองเห็นนะ ผมยังไม่ได้เคลือบอะไรเลยนะ 7:24 น.ฮะโอ้ วันนี้น่าจะไม่ได้กินข้าวดูแล้ว โอ้ชีวิต ผู้บ่าวโรงงานนะ <laughs> ลำบากจริงฮะเนี่ย ไม่ไปก็ไม่ได้ฮะเดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะ สู้ชีวิตกันไป โอ้โหน้ำท่วมมาตรงนี้โอ้โห จัดมาเลย น้องซ่าพร้อมจะสะอาดแล้ววันนี้ <laughs> ได้ยินเสียงฟ้าร้องนะฮะตั้งแต่ประมาณตี 4นะสะดุ้งตื่นมาแล้วล่ะ นอนต่อ ไม่คิดว่ามันจะตกงานขนาดนี้นะ ข้างหน้าก็เป็นจุดที่น้ำท่วมตลอดนะเนี่ยตรงเนี้ยมันรอระบายอะ เช็ดเลยเนี่ยฮะ ฝนตกถนนลื่นผมก็ซิ่งได้ฮะ เราต้อง ไว้ใจในตัวรถเรา แต่ก็อย่าให้เร็วมากไปฮะ ข้างหน้าน่าจะตกหนักอะ มองแทบไม่เห็นทางเลย ได้เวลาซิ่งแล้ว โอ้ยดูที่ชิวหมวกกันน็อกผมนี่ทุกคนมองด้วยกล้องอินสตานะ เห็นไหมเวลาเจอลมอ่ะ มันรีดออกนะ ถือว่าโอเคฮะวันนี้เป็นการทดสอบหมวกกันน็อกใหม่ด้วย ช่วงฝนตกนะ ถ้าฝนตกงี้เราก็สามารถขี่รถได้ฮะไม่จำเป็นต้องหยุดนะโอ้ยรถติดนะ มอเตอร์เวย์ฮะ โอ้โหมันตกหนักมากทุกคนเห็นไหมน้ำนี่สะอาดเลยฮะน้ำนี่ใสกิ๊กเลย จุดข้างหน้านั่นก็คือน้ำท่วมฮะ รอระบายฮะจุดนี้โอ้ดูน้ำดูน้ำทุกคนดูน้ำ โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ น้องซ่าผมนี่จะจมไหมเนี่ย รถเกียร์ออโต้ต้องระวังทุกคน รถยนต์เขาก็ดีนะเขาไม่ขับเร็วเลยนะเขากลัวน้ำกระจายโดนมอเตอร์ไซค์7 โมงเท่าไหร่แล้วเนี่ย 7:27 นาทีฮะ <laughs> สายแน่นอน ระวังน้ำกัดเท้า ใส่รองเท้าแตะมาเช้านี้ ไปถึงโรงงานก่อนค่อยเปลี่ยน ถ้าไม่แทรกไปไม่มีทางได้ไปครับวันนี้ บอกเลย ต้องค่อยๆเช็ดเลนนะ เนี่ยน้ำโอ้โหมันระบายไม่ทันทุกคนมันตกหนักมาก โอ้โหน้ำลงมาจากสะพานนะ น้ำตกอะน้ำตก ถึงจุดนี้แล้ว โอ้ รถปูนนะรถปูนออกแต่เช้าเลย เอ๊ะหรือว่าเราจะไปเส้นทางลัดดี ไปนี่แหละ ฝนมันซาแล้วฮะ ต้องระวังฮะนั่นนั่นนั่นมันลื่น เช้านี้ ชุ่มฉ่ำกันนะ มันมากฮะสนุกมาก <laughs> ตอนนี้ฝ้าขึ้นที่หมวกกันน็อกผมแล้ว ผมไม่ค่อยอยากเปิดอะน้ำมันเข้าอะ โอ้โหฝ้ามันขึ้นจากด้านในเนี่ย โอ้ 7:30แล้วฮะ เอาแล้ว บรรลัยแน่นอนเช้านี้ มีคนสายแน่นอน โอ้พอดีครับพอดี ไปกับเขาด้วย โอ้โห10 ล้อนี่ไม่ต้องไปแล้วจอดรอเลย อู้ จุดนี้น้ำเยอะฮะ เนี่ยมันไม่มีที่ระบายฮะจุดนี้ ตลอดฮะตกที่ใดก็แบบนี้ทุกที นั่นมาแล้ว โอ้โห แล้วน้ำโสโครกด้วย เช็ด โอ้น้ำท่วมแล้วเนี่ย ไปเร็ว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 เดี๋ยวสาย ติดหนักเลยฮะเช้าเนี้ย มีโอกาสก็ซิ่งเลยฮะ เช้าอย่างความบรรลัยฮะเช้าวันศุกร์ <laughs> ศุกร์ฝนตก ถามว่าชอบไหมชอบฮะ <laughs> เช้านี้ก็จะเงียบๆเลยฮะทำสมาธิสูงมากเฮ้ย ADV 350นะ <laughs> แต่ก็ยังแหมยังมองรถหล่ออีกนะ ถึงฝนจะตกอะแต่เราก็ต้องมองรถหล่อฮะ 7:34แล้ว เบรกแรงๆอย่างเงี้ย ยางมันลื่นนะ เดี๋ยวถลายไปอีกนะ 7:36 นโอ้โห บรรยากาศความชุ่มฉ่ำอะบรรยากาศเช้าวันศุกร์อะ เช้าแห่งความวิปโยค <laughs> ขนาดนั้นเลยนะ ปกติวันศุกร์ก็รถเยอะอยู่แล้วฮะมาเจอฝนตกแบบนี้อีกก็ บรรลัยเลยฮะ รถยนต์เนี่ยแทบไม่ขยับเลยฮะ ติดแงกเลย มอไซค์ก็เรียงกันเป็นแถวสวยงามมาก <laughs> ไปแบบนี้นะน่าจะทันอยู่อะแต่ว่าไม่ได้กินข้าวแค่นั้นเองวันนี้ เดี๋ยวโรคเบาหวานก็ถามหาอีกอะ <laughs> คนทำงานก็แบบนี้นะโรคเยอะฮะเพราะว่ากินข้าวไม่เป็นเวลา เด็กอายุเดี๋ยวนี้นี่ ผมว่าประมาณ 60-70 ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้ว <laughs> ไม่เหมือนคนแก่สมัยก่อนนะอายุยืนยาว คนสมัยนี้ก็สัก 60-70 อะ ไม่ต้องเอาเยอะอะอยู่เยอะปวดหัวเครียด รถจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะเลยเนี่ย บางคนเขาก็กลัวเนาะขี่ช้า เห็นสะพานแล้ว 7:38 โอ้โห โอ้โหบนสะพานก็เต็มเลยฮะ <laughs> ติดยาวเลย โอ้ตรงนี้นี่บรรลัยเลยฮะ ต่างคนต่างจะออกนะ <laughs> นี่นะบรรยากาศที่อมตะนครชลบุรีนิคมอมตะนคร ก็จะวุ่นวายแบบนี้นะเวลาฝนตก วันนี้ก็ขอผิดกฎหน่อยนะ <laughs> มัน ไม่ได้ทุกคนรถมันเยอะ โอ้มีเปิดเลนพิเศษด้วย น่าจะรถที่เขากลับรถมาแล้วก็ แทรกเข้าไม่ได้ฮะ เนี่ยมันโอ้โหวุ่นวายมากเช้านี้ โอ้โห ดูทุกคน ไม่ขยับเลยฮะมอไซค์ก็ติดยาวเลย ผมจะไปได้ไหมเนี่ย จุดบีบเลนนะ เอาแล้วหนักหน่วงแล้วเช้าเนี้ย โรงงานอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าไปไม่ได้เนี่ย ขึ้นฟุตบาทเลยดีกว่าไหม7:40แล้ว เอาค่อยๆขยับกันไป ตามจังหวะ ค่อยๆไปทีละคันนะสลับฟันปลา ไม่รู้คลิปนี้จะเสียหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็พูดไปฮะ โอ้มอไซค์ยังไปยากเลยทุกคนเอ้ย ภาษาอะไรกับรถยนต์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเนี่ย เอาละเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว โอ้โห น้ำท่วมแล้วไปฝั่งนี้ดีกว่านะเขาไปได้นะ โอ้ผู้สาวผู้สาวให้สาวไปก่อน <laughs> เช้านี้นี่ อ้าวฝนลงเม็ดกันแล้วนะ เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว ไม่รู้มันเลนกล้องผมนี่มันฝ้าขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ถ้าฝ้าขึ้นก็ขออภัยนะ ผมว่าฝ้าขึ้นนะ อ๋อลงแล้วลงแล้วทุกคน ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว 7:42โอ้ไปไม่ได้เลยฮะ ติดรถบัสนะ รถบัสก็เบียดมาฝั่งนี้เหลือเกิน เป็นไงทุกคนบรรยากาศ ฝนก็รู้เวลานะเมื่อวานเลิกงานก็ทำท่าอยู่ฮะ ไปตกช่วงเย็นๆนะดีนะที่ผมถึงบ้านก่อน มันชอบตกช่วงเวลา เข้ากะแล้วก็ออกกะ เหมือนมันแกล้งเรานะ เจอช่องแล้วเจอช่องแล้ว ลูกพี่ก็กลัวเหลือเกิน <laughs> กระจกอยู่ตั้งสูงไง <laughs> ต้องขออภัยฮะ <laughs> ตอนแรกผมก็จะให้แกไปอยู่นะ โอ้ยจะถึงวงเวียนแล้ว อีก200 เมตรนะ หนักหน่วงจริงฮะเช้านี้ สภาพไม่คมชัดเนี่ยต้องขออภัยนะ ฝ้ามันขึ้นนะผมมองเห็นแล้วที่กล้อง เวลามันถ่ายอย่างเงี้ยแล้วเครื่องมันร้อนนะ ความร้อนก็อย่างว่าแหละ พอผมใส่ กาดเลนนะที่ครอบเลน เอาละเอาละ จังหวะมาแล้ว วันนี้ขอผิดกฎเลยนะต้องขออภัยด้วยนะ มันไม่ได้ทุกคน โอเคฮะ อันนี้เขาก็จะเลี้ยวเข้าเหมือนกันนะ โอเคถึงโรงงานเราแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอู้น้ำเยอะน้ำเยอะ